คำทำนายฝันโบราณ ฝันเห็นปลาและการจับปลา ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝันว่าจับปลาได้ด้วยมือเปล่า คำทำนาย ผู้ใดฝันว่าจับปลาได้ด้วยมือเปล่าโดยง่าย ปลาไม่ดิ้นรนหลุดลอย หมายถึงโชคลาภใหญ่กำลังมาถึง เงินทองไหลมาเทมา อาจได้รับลาภลอยจากการเสี่ยงโชค หรือมีโอกาสทางการงานและการค้า เลขนำโชคฝันว่าจับปลาได้ด้วยมือเปล่า เลขเด่น 8 เลข 2 ตัว 28 88 68 เลข 3 ตัว 288 689 868 ฝันว่าได้ปลามากมายเต็มกระบุง คำทำนาย หากฝันว่าได้ปลามากมายเต็มกระบุง หรือเต็มภาชนะใดๆถือเป็นมงคลยิ่ง จะมีทรัพย์สินเพิ่มพูน ธุรกิจค้าขายรุ่งเรือง ได้รับโชคจากความขยันหมั่นเพียร หรือมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ เลขนำโชคฝันว่าได้ปลามากมายเต็มกระบุง เลขเด่น 5 เลข 2 ตัว 25 55 95 เลข 3 ตัว 255 559 295 ฝันว่าปลาหลุดมือ คำทำนาย หากฝันว่าจับปลาได้แล้ว แต่กลับหลุดมือไป หมายถึงโอกาสดีที่กำลังมาถึง แต่ท่านอาจยังไม่สามารถคว้าไว้ได้ ระวังการตัดสินใจพลาดพลั้ง หรือการปล่อยให้โชคผ่านเลยไปโดยไม่ได้ไขว่คว้า เลขนำโชคฝันว่าปลาหลุดมือ เลขเด่น 4 เลข 2 ตัว 14 49 74 เลข 3 ตัว 149 479 749 ฝันเห็นปลาตาย คำทำนาย ผู้ใดฝันเห็นปลาตาย ลางบอกเหตุถึงการสูญเสีย โชคลาภที่เคยมีอาจลดถอย ต้องระวังเรื่องสุขภาพ หรือการสูญเสียของสำคัญ แต่อีกในหนึ่ง อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เลขนำโชคฝันเห็นปลาตาย เลขเด่น 7 เลข 2 ตัว 07 37 77 เลข 3 ตัว 077 377 707 ฝันว่าได้ปลาสีทอง คำทำนาย ปลาสีทองในความฝัน หมายถึงโชคลาภก้อนโตที่จะมาถึง อาจได้รับทรัพย์สินเงินทอง มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือได้ข่าวดีเกี่ยวกับงานและชีวิตคู่ เลขนำโชคฝันว่าได้ปลาสีทอง เลขเด่น 9 เลข 2 ตัว 19 39 99 เลข 3 ตัว 199 399 919 ฝันว่าตกปลา คำทำนาย หากฝันว่าตกปลา หมายถึงความอดทน และความพยายามที่กำลังจะออกดอก ออกผล ความสำเร็จมาจากการรอคอยและไม่ย่อท้อ เลขนำโชคฝันว่าตกปลา เลขเด่น 6 เลข 2 ตัว 16 26 66 เลข 3 ตัว 166 266 666